ก็มันออกลากขึ้นมาแล้วอ่ะ
จับภาพไปนะจับภาพไว้
เอ๊ะเยอะนะ
ครับ อันนี้ครับบ่อ NB นะครับ alligator นะฮะโดยคัน อันนี้เป็นคันปาเก็ตนะฮะ โดยอาจารย์เคนะครับเรามาดูนะครับว่า alligator ตัวนี้
ให้เข้าดิ เอาสวิงอันสวิงโอ้โห เอาสวิงอันมาดิ
ยาวยาวนี่นั่นไปช้อนหาง
เอาไม่ติดตัว ถอยหนูถอยเลย
เอาช้อนหางเลยช้อนหางตัวนึงช้อนหางอันนึง
โอ้ยย
เอาถ่ายดี
จะไปลง youtube
นะครับ alligator นะฮะ
ไอ้อะไรเนี่ย
ถ่ายคันด้วย
คันด้วยคันด้วย
พี่เคพี่เคไม่ได้พี่เค พี่เค
ตกคุณจะตกปลาขยะ
เคไม่ได้พี่เค
เมื่อวานพี่เคบอกเห็น
มันขึ้นไง
โอ้มันไม่ใหญ่วะ
นี่นะครับลักษณะ alligator นะฮะ
เฮ้ยไอ้ถ่ายดิตรงกลางตรงกลาง โตไวจะตาย โอ้นี่ลืมคันด้วยโอ้ รอเลยไอ้
เร็วเร็วนับ1 ถึง 3พอ
มาปลดเบ็ด
เร็วเร็วเร็ว
ตรงกลางเมื่อไหร่มึงก็ สะพัด
โอ้โหฮะ
ไอ้เอ
ฟันมานะ
เอมึงซูมไม่นู่นด้วยซูม ล่อด้วย
ตายแล้วเบ็ด
ดูลอกนะครับดูลอกเลยฮะ
คันตะปิวคนนี้
มันติดตรงไหนฮะ
ตายแล้ว
ติดใต้ข้างล่างโอ้ไม่เอาแล้วไปดูเลิกว่าเอ้าติดข้างล่าง ไอ้ เอาครีมมาดิ
พยอม
เอาครีมมาดิ
โหแน่นอนเลยป่ะ
มาอีก
อันนี้นะครับโปรโมทจากบ่อ NB นะฮะ
มาเป็นเลี้ยงเหรอ
อันนี้ครับคุณพี่เคนะฮะ
โชว์ล่องเลย
ทีมงานมาแจ๊ะของเรานะฮะ โดย alligator ฮะ
มันเหมือนเข้เหมือนกันดิ
โอ้โหครับพี่เคถือตัวโชว์หน่อยครับ
โอ้โหไม่เอาเลย
พี่เคถือตัวโชว์หน่อยดิ
ไปเลี้ยงสู้ง่ายเลี้ยงสู้ไม่ได้
โอ้โห
สู้ตอนไม่ได้
ดิ้นเปล่า
ดิ้นดิดิ้นดิ้นนะ
พี่เคยกโชว์เลยยกตัว
ยกกันนะยกกัน
เนี่ยปากมันตอบ ยกใช้นี่เลยดีกว่า มันจะงับนี่เสีย
เอาสองคนนะครับสองคนช่วยกันอีกคนนะฮะ
มันจะเหลืออะไรอ่ะ
ยัง
ลื่น มันต้องเตรียมพร้อม
ระวังมือระวังมือนะครับระวังมือนะฮะ
โอ้ลื่นมากเลยอ่ะ
กัด
เยอะแยะ
กัด
เดี๋ยวฟันมันนะ
สองคนครับสองคนช่วยหน่อยฮะ
จับคอเลยกัดคอ
โอเคโอเคถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
ใช่เลย
ไม่รู้หาว่าตอนนี้มีแค่
ไม่ใช่ตุ๊กเคนะฮะ alligator โอเคโอเค
ปล่อยลงนั้น
ไม่ดีไม่ดีเดี๋ยวหัวทิ่มแก
เอาสวิงมั่งงั้นอ่ะ
หัวทิ่ม
ไม่เอาเดี๋ยวเข้าไปตายติดปากกันเดี๋ยวจานเอาเข้าไปเลย
ช้อนท้ายช้อนท้ายไป
เอาช้อนท้ายเออช้อนท้าย
ช้อนท้ายไป อ้าว
รู้จัก
เดี๋ยว
เออ
ผมแม่งเหมือนแค่จริงนะ
ยกหน่อยหงายข้อมาหน่อยหงายข้อมาหน่อย
แม่งโคตรอ้วนเลยว่ะ
หงายข้อมาหน่อย
นะครับ
มือวาง
โปรโมทจากบ่อ NB นะฮะ
เอายกโทษ
มาอย่างนี้
เอาแล้วได้แล้วได้แล้ว
เอาอย่างนี้
ครับ
โอ้ยเก่งมาก
ในรอบ10 ปีแล้ว
ในรอบ10 ปีนะครับอาลิเกเตอร์นี่ครับคุณป้านะคุณป้าหน่อย หมอหมดหน้าดูเลยคนนี้
เลิกเลยมั้ยเนี่ย
นี่ฮะ ดูคนเก่งของเรานะครับวันนี้ อาลิเกเตอร์
ลงให้